สวัสดีครับคนวันนี้เรามาอยู่กับแสงอุเก ผมแสงโชกุน นี่แสงอาหยีแล้วก็แสงมีนาวันนี้เราจะมาขออั่งเปาจากพ่อกันเนื่องตอนนี้เป็นวันตรุษจีนเราจะขออั่งเปาจากพ่อกัน
เธอ
อะไรหรอ
เธอรู้ไหม
อะไร
ทำไมเราถึงเกย์พ่อไม่ได้
เพราะโคมไฟมันชิงเกพ่อแล้วไง
ไม่ใช่
อะไรหรอ
พ่อไม่รักเราไง
อ๋อ แต่พ่อวันนี้ผมจะต้องมาเอา อั่งเปาจากพ่อให้ได้พ่อเนื่องจากวันนี้เป็นวันตรุษจีนผมขออั่งเปาจากพ่อได้ไหม
คนที่โดนพามา คนที่พามาจะสนุกหรือไม่แต่คนที่โดนพามา
ไม่สนุกด้วย
สนุกด้วย
โอ้ใช่แล้วพ่อก็มาสุขด้วย ไอ้หนูอยากได้อั่งเปาก็เหรอ ฮึ ฝันไปเถอะ
เฮ้ย
โอเคเราขอดอกคำพูดที่พ่อรักเราไปละ
อย่างนี้ไม่ได้ เก เก เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเล่นนะก่อนไป
ก็นะฮะสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับเก
ต้องเล่นอันนี้ก่อนไม่ได้หรอ
ม Daddy Son นะฮะซึ่งวันนี้เป็นไง
Become Dad ใช่ปะ
BCom 5 Dash ไม่ใช่แต่อันนี้คือ อันนี้ BCom Dash สุดท้ายเลยสุดท้ายท้ายซอยท้ายซอยก็นะฮะซึ่งวันนี้เป็นหน้าที่เป็นที่น่าเสียดายที่ นินจาไม่ได้มาแคทด้วยนะเอาหายไปอย่างเยอะเลยอ้าวมีแขกรับเชิญเข้ามาด้วยเปล่าแขกรับเชิญนะฮะก็นะโอ้เป็นที่น่าเสียดายจริงๆที่นินจาไม่ได้มาแคทด้วยนะนินจาออกมาแค่คลิปเดียวในช่องเราเอง เพราะงั้นก็นะฮะ คลิปนี้ก็ขอฝากเรา3คนด้วยนะฮะว่าใครจะได้เป็นหรือว่าแขกรับเชิญจะได้เป็นกันแน่เดี๋ยวนี้โหมดแดดี้ซองวันนี้ใครจะได้เป็นกัน มาดู ดูให้เต็มตาแล้วดูซิว่าใครจะได้อั่งเปาไพ่ ใครจะได้เป็นพ่อ
เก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 
ได้เป็นคนให้อั่งเปา
โอ้โห มาตาแรกเลย
เก
ไหนใครอยากได้อั่งเปาบ้าง
ไม่เอาไม่อยากได้
อยากเอาอั่งเปาไหมหลาน
ไม่ใช่หลานไอ้ลูกอยากเอาเปาไม่ใช่ลูก ถ้าอยากได้อั่งเปาแล้วก็ หันตุสมาสิรับรองได้อั่งเปาแน่ เฮ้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  ถ้าอยากได้อั่งเปาก็หันตุสมา ถ้าไม่หันตุส
ไม่
แกก็จะโดน เอาอั่งเปายัดปากเลยล่ะ
อ่า
5 4 3 2 1เอาเพื่อนวิ่งช้าหรอเพื่อนวิ่งช้าหรอเสร็จนะเสร็จนะ พอขังอั่งเปาเอ้ยไอ้เพื่อนเวรเพื่อนโอ้มาก็ แกรอดตัวไปไอ้หนูแต่เอานี่ไป เอากับดักไป เรียบร้อยแกโดนกับดักแล้วไอ้หนูนี่ไปนอนแป๊บนี่แก รอดไปแต่ตาหน้าแกไม่รอดแน่ ไอ้หนูคอยดูใกล้ละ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 ระวัง
Oh my god มา
68% แล้วพี่แล้วหนูไปแล้วนะหนูไปแล้วนะ
มันห้องแล้ว
ระวังเด้งนะ
มันขึ้นมาบนห้องแล้ว
มีนาอยู่ไหนเอ่ย
ไม่บอกห้องหรอก ฉันอยู่ในครัว ยังอยู่ในครัวอยู่เลย
แกหลอกฉันฉันรู้
ไม่ได้หลอก
แกหลอกฉันฉันว่าแล้ว แกหลอกฉันไอ้หนูแต่ว่าฉันมี stamina โคตรเยอะเลย
ไม่ได้หลอ ก
มาดูอะไรเนี่ยอ้าวเพื่อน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  นี่
ว้า
ฉันบอกแล้วตาหน้าแกไม่รอดแน่ มาวางกับดักใครดี วางกับดัก
โอ้คนปากว่ะ
ยายีแล้วกันว่าเอากับดักอันหน้าไป
อุ้ยทำไมกับดักเขาวะ แย่อะเป็นวิชาที่แย่มากเลย
คิดไม่ออกว่าจะวางใคร งั้นเดี๋ยวลองวางกับพี่มีนา นี่ไงเท่าเทียมแล้ววางกับมีนาแล้วก็วางกับเธอด้วย วางเรียบร้อยเท่าเทียม มาไปหลับดีกว่า
ไม่กล้าลุกเลย
รอหลับฮะ
ฉันจะไม่ชะล่าใจกับนายเด็ดขาดอะ
ฉันจะไม่ชะล่าใจกับนายเด็ดขาดอะ
นี่นี่เอง มีคนติ้งแฮะ ใครทำอาหารอยู่นะ ใครทำอาหารอยู่นะ
ไม่เอง เราเอง
เราเอง
ไม่มี ไม่เห็นมีนาเนะ เสียงติ้งนี่คือยังไง เอาไปอีกกับดักหนึ่ง เอาไปใส่อีกกับดักหนึ่งเพื่อความรวดเร็ว
มาก แย่ว่ะ
เร็วกับดักเรียบร้อย
แย่มาก
หน้าไป
แย่มาก
เดี๋ยวฉันจะวางกับดัก
ตื่นมาก็จะ
เดี๋ยวฉันจะ
เธอบ้าง
เจอกับกับดักงัดหัว
วางกับดักเธอบ้าง
จะมากับดักฉันกันเหรอ
อุ๊ย
อุ๊ย
ฉันไม่โดนว่ะ
ฉันไม่โดน ว่ะ
bye bye ไม่มีทาง เอ็งตื่นแล้วเหรอ
ไม่ได้ตื่น
ไม่ได้ตื่น
ไม่ตื่นเหรอไม่นาไม่ตื่นเหรอไม่นาไม่ตื่นเหรอ แกอย่าเพิ่งชะล่าใจฉันบอกแกแล้วว่าอย่าเพิ่งหลับ ฉันบอกแกแล้ว
เฮ้ยเขาหิว
บอกแกแล้วมีนาฉันเตือนแกไว้แล้วว่าห้ามตื่นมา
ถ้ารอบหน้าฉันได้เป็นฉันจะไม่ยอมแน่
ถ้ารอบหน้าฉันได้เป็นฉันจะไม่ยอมแน่
ฉันบอกแกแล้วอย่าเพิ่งชะล่าใจแล้วฉันยังไม่นอนอย่าเด็ดขาด
เกย์พ่อเรา
เนี่ย
พ่อเหรอ
ฉันจะเกย์พ่อรอเธอกันได้
ฉันจะเกย์พ่อรอเธอกันได้
โอเค50แล้วตื่นดีกว่า ฮัลโหล
เกย์พ่อรอเธอ
ขอกินน้ำที่นึงดิ
เกย์พ่อรอเธอ
ไม่ได้กินน้ำเลยนะกินน้ำเลือดเธอนี่แหละไม่กินน้ำกินน้ำกินน้ำหอมน้ำอ๋อน้ำอิ่มมาก
เขาจะ เธอจะตายว่ะ เออเล่นเอาวีดีกว่าไม่สนเรา
แขกรับเชิญคุณทำอะไร
เพื่อน
แขกรับเชิญคุณทำอะไรพ่อ ตอนนี้เรามีแขกรับเชิญอีก2คนนะครับเรามีโอกาสที่จะได้เป็นก็ค่อนข้างน้อยฮะประมาณ 75
น้อยลง
น้อยลง
อ้าว
แต่น้อยลงประมาณ 75เราอะนะ
อ้าว นี่
มาละมาละมาละ
เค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 
ซึ่งวันนี้
เพื่อนได้เป็นแน่ชัวร์ป้าบ
เป็นไง
นั่นไง
ไอเดีย
ไง
พาร์ตี้นะครับใครแขกรับเชิญที่ชื่อพาร์ตี้นะครับ เขาได้เป็นกูว่ารับเพื่อนต้องได้เป็นรับเพื่อนไม่นับไงรีบวิ่งเลยพวกเพื่อนไม่นับเพราะเพื่อนไม่รู้กฎเรียบร้อย พาร์ตี้ได้โปรดปานีเรา
จีให้
พาร์ตี้จ๋า
จีฮะ
ไอ
พาร์ตี้ พาร์ตี้วิ่งสิพี่ พาร์ตี้ใจเย็นพี่พาร์ตี้โปรดปานีพาร์ตี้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 
โอ๊ย
อย่าเองนะเองนะเองนะ
เขาตายแล้วนะ
โอ้โอ้ เอาเธอตายเหรอมีนาก็ตาย
แล้วก็ตาย
เอาเลย
ก็ดีเหมือนกันนะ
โดนแย่งเตียง
โดนแย่งเตียง
ปาร์ตี้ ฉันจะไป1-1กับแกปาร์ตี้ไม่ดิอ๋อมันนอนอ๋อ คอยดูเราไว้นะ
อ่าฮะ
มันจะฆ่าแกฉันจะเอากล้วยนี้วางที่แก เอาเลย ก็จะวางกล้วย มีนะ
ฮะ
ฮะ ฮะ
ยาหยีหายไปคนแล้วอ่ะ ยาหยีเข้าแมปไม่ได้ยาหยีเข้าไอ้นะเข้าโหมดนี้ไม่ได้นะครับยาหยีอยู่นอกล็อบบี้ยาหยีไม่สามารถเข้าโหมดนี้ได้ครับยาหยีแบบเข้าแล้วแบบมันเด้งออก เพราะงั้นเราเหลือเราสองคนแล้วมีนะ
บายบายบาย
อ่าฮะ
ไป
พี่ปกติหนูจะได้เป็นสีฟ้าเว้ยแต่
ต้องหาเพื่อนไปด้วยมาไปเพื่อนเอาเพื่อนเข้านี่เข้านี่นี่เข้ามาเลยมีนะ นี่สี่คนอ้ายมาสี่คน
สี่คน สี่คน
แกไม่รอดแน่เพราะฉันจะสิงแกพ่อ
เห็นไหมผู้บริสุทธิ์สีฟ้าคนนี้ยังไม่
เอ้ยแล้วไป
ผู้
บริสุทธิ์เลย
สีฟ้ากันสามไปสองคนเลยเนี่ย
บริสุทธิ์สีฟ้าคนนี้ยังไม่บริสุทธิ์เลย
ใครจะได้เป็นใครจะได้เป็นเกย์
ฉันต้องรำให้ ก็นะ
อ่อนให้เราหน่อยมา
อ่อนให้เราหน่อยนะ
อยากได้อั่งเปาไหม
น้อยที่หนึ่ง
แค่นับ5 นาทีตอนแรกก็อ่อนให้แล้วอ่ะ อยากได้อั่งเปาไหม อยากได้อั่งเปากันใช่ไหมอ่ะ
ไม่อยาก
อยากได้อั่งเปาก็ฮันตุสมา
ไม่เอา ไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาไม่เอาดีกว่า
ฮันตุสมาซะนี่คือการปล้น ฉันจะเอาอั่งเปายัดปากแกแล้วก็ยัดตุสแกด้วย
มา ไอ้ได้ไปลูกกา
มาให้ได้ไปลูก
อยากได้อั่งเปาก็มาใช่ไหม
หนึ่ง
ส่งตุสมาซะ
No.
5 4 3 2
No.
หนึ่ง
1และไอ้พวกนี้มันไม่ได้วิ่งกันวะมาไอ้พวกนี้ไม่วิ่งกันหรอกไม่วิ่งกันหรอกไม่วิ่งกันหรอกตายไปแถว ใครไม่วิ่งใครไม่วิ่งมีนาวนอนเลย เอาไอ้นี่ทำไม่ตาย ไปดูซิตายกี่คนดูศพข้างบันไดได้เลย ไอ้คนวะเนี่ยตายคนเดียวเหรอโอ้ จริงๆแกนอนแล้วฉันรู้
ฉันยังไม่นอนจริงๆ
ฉันยังไม่นอนจริงๆ
จริงเหรอ
ใช่อุ้ยแก๊สแก๊สใครได้ไปเติมเถอะ
ใช่ อุ้ยแก๊สแก๊สใครได้ไปเจอเหอะ
ฉันยังไม่ตื่น อ๋อ แก๊สนี่แก๊สออกแก๊สนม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 กินไปสองคนแล้ว
แล้วทำไมเธอช่วยอยู่
ตอนนี้เหลือมีนา
เพราะว่าไง
มีนาแก๊สยังอยู่เปล่า
อืม เพราะฉันอยู่ชั้นสอง
อืมยังอยู่เพราะฉันอยู่ชั้นสอง
ว่าไงมีนา <laughs> ฉันอ่อนให้แกนะตอนนี้เหลือแกคนเดียวแล้วอ่ะเพื่อนฉันไล่ฆ่าหมดแล้วอ่ะเนี่ยเพื่อนแกฉันไล่ฆ่าหมดแล้วอ่ะ
อย่า อย่า
อย่า
ตอนนี้เหลือแกคนเดียวแล้วเพราะว่า
ยังไง
มา
ออกซิเจน
ยังไง
ออกซิเจนยังอยู่เปล่าออกซิเจนหมดยังหื
ยัง เพราะมันมี
ยัง
ตอนนี้มีคนซ่อมออกซิเจนแล้วเหรอ
ใช่เพราะมันมี
คนที่ตายแต่ตอนนี้เธอขาด
ใช่
อ๋อ ไหนเขาก็แบบทำประโยชน์ให้เธอเนาะนี่ดูนี่ดิถ้าแบบอยากได้อั่งเปาก็แบบทำหน้าแบบนี้ซะ
อายว่าอายจะหิวน้ำตายก่อน
อายว่าอายจะหิวน้ำตายก่อน
อยากได้อั่งเปาไหม
ไม่เอา
อยากได้อั่งเปาใช่ไหม
ไม่เอา
อยากได้อั่งเปาใช่ไหม
ปล่อยอาย เอาไปละ
ขอฝากกับดักไว้ที่หน้าแกหนึ่งทีแล้วกันอ้าวโดนเองไอเวน
โสมนา
โสมหน้าหน้า
อาแมว
นอนอ
นั้น
ฉันไม่ใช่
แน่ใจนะเธอเขาเห็นเธอ
ฉันไม่ใช่นาย
โอ๊ย
96แล้วนะ อย่าไปเชื่อพี่
อย่าย่าของคุณ
อย่าย่าของคุณ
เต็มร้อยแล้วเต็มร้อยแล้วเต็มร้อยแล้วตื่นแล้วยังไม่ตื่น แค่เต็มร้อยเฉย
แต่จะตื่นนอนตอนไหนก็ได้อะ
อะไร
แต่จะตื่นนอนตอนไหนก็ได้อะ
ว่าไง <laughs> โอ้โหรีบนอนเชียวนะ เอากับดักไปกินเอากับดักไปกินฉันแบบรอให้กับดักแกเยอะเลยมา รอให้กับดักแกรัวตอนนี้
กะจะเอาฉัน
เดี๋ยวคือแบบไล่กดกับดักดูดิ ฉันรอให้กับดักแกอยู่
โอ้โห
สาม
โอ้โหสาม
เออ
สามเลยเหรอ
เออ
กับดัก เรียบร้อยเองดึงไป <laughs> กับดักแบบมัมมี่
มัน ไปแล้วไหม
มันเยอะไปแล้วไหม
จริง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 
เอากับดักไปกินกับดักแบบมัมมี่
อ๋อเหอะ อ๋อเหอะ
มัมมี่
ฉันจะหิวน้ำตาย
เอาไปก่อนเราจะขอเกสักนิดนึงเอาไปเรียบร้อย
ฉันจะหิวน้ำตาย
แตก
อือหือ
เดี๋ยว
ต้มเลย
ดูเสียง
โอ้ ต้มเลย
แรงมาก
ดูเสียงอันไพเราะนั่นสิเพลง
เดี๋ยวใครตีเหล็กแถวนี้วะ
เสียงใครตีเด็กอย่างนี้นะ เสียงไพเราะ แล้วเลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ยมิงมิงเลือดพอเปล่า
ไม่พอแน่นอน
ไม่พอแน่นอน
แต่อย่าเพิ่งฆ่าเราเลย
อ๋อเหรอ
ขอร้องขอกินข้าวก่อนเถอะ
เอ๋เพิ่งข้าวเราเลย
ขอให้อิ่มก่อนตาย
ขอร้องขอกินข้าวกันเถอะขอให้อิ่มก่อนตาย
เออเอออิ่ม
ที่ร้านอาหารที่วางไม่อยู่บนโต๊ะนี่ไม่ใช่เหรอ
นะเอาเลย
อ่ะเอาเลย
เดี๋ยวนี้นี่
เหนื่อยนิดนึง
อิ่มก่อนตาย พี่การสักเสีย พี่การสักเสีย ก็นะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าไม่แน่นินจาอาจจะมาด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีไลฟ์สดวันเสาร์นะครับถ้าไม่ผิดพลาดเลยนะถ้าไม่ผิดพลาดผมไม่ได้การันตีว่าจะมีนะถ้าไม่ผิดพลาดอะไรอ่ะจะมีไลฟ์สดวันเสาร์เป็น Roblox นะครับก็อย่าลืมมาแวะดูกันด้วยนะครับแล้วก็สุขสันต์วันตรุษจีนด้วยเนาะมีนาเนาะ
อ่าฮะ
ตุ๊สจีน
ขอให้ได้อั่งเปากันเยอะๆนะจ๊ะ
ใช่ครับฮะก็คลิปนี้
ขอให้ได้อั่งเปากันเยอะๆนะจ๊ะ
ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับได้อั่งเปาเยอะๆนะครับซึ่งผมก็ได้เป็นโมเดลแทนนะครับก็นะ วันนี้ก็วันพฤหัสนะครับเดี๋ยวจะลงคลิปวันศุกร์อันนี้ก็ทุกคนก็จะได้ดูกันวันศุกร์เนาะมาก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไว้เจอกันครับบ๊ายบาย แล้วมีนาอย่าลืมนะเบสบอลแกเตรียมตัวได้เลยแกไม่รอดแน่พวก
ไม่ยอมได้
แกไม่รอดแน่